สบายดีจ้าทุกคนมื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานบ่ได้เฮ็ดคลิปเบิดมื้อ อันนั้นมาสั่งอัน ปิ้งแบ้กับเลือดแปลงแบ้นะพี่น้อง นี่ห่านปิ้งแบ้เด้อพี่น้องเด้ออยู่เซโน ผู้อ่อนน้อยยังไปสูบตีนรถ พากันมาตลาดพี่น้อง มื้อนี้แดดหัน แบบเอาๆนะพี่น้อง บ่เชิงว่าสิแห้งแดดก็แต่เอาๆ ซื้อผลไม้อันน่ะเก้าอย่างให้นางมนให้เอื้อยข่อยอันนี้พี่น้อง อันนี้น้ำมัน นมสด ของอัน อีแม่ อีแม่กินนมสดอ่อนน้อยเพิ่นเลี้ยงแม่อันนั้นป้าเพิ่น เพิ่นเลี้ยงป้ามอนเพิ่นอันนี้นะ แหมแดดเนาะพี่น้องเนาะหาเอาปิ้งแบ้ก่อน ใกล้ๆเฮือนในห้านนี่ ซื้อไปกินเมื่อคืนนี่ก็ แซ่บคักมื้อนี้ติดใจซื้ออีกสุดหนึ่งไปกินกับอ้นน้อย เพราะว่าเบียร์มันยังเหลือนะ เบียร์ยังเหลือไปกินแจกอันนี้ก่อน ซ้ำอีกมื้อหนึ่ง ถือเลขก็บ่ได้หลายดอก ถือเลขอยู่สิบบาท มันถืออยู่สิบบาท ถือเลขห้าพันกีบ อ่า เหลือเงินอยู่สองร้อยบาท <laughs> มาซื้อเลือดแปลงเบิดพอเบิดจอยบาทนี้
บอกแล้ว ว่าหาว่าบ่เชื่อเท่านั้นแหละนี่
มาพี่น้องมามากินข้าวเด้อหิวข้าวเลย เลือดแปลง โอ้ยบ่ได้เย็นเนาะคิงเอ้ย เย็นให้น้าสาวแน่
โอ้โหเขา
พากันมาแต่เวียก
เออเอาเอาน้ำแข็งใส่น้ำเด้อคนละแก้ว
สบายดีพี่น้อง มามามา
กินข้าวก็ได้อุ่นหิวข้าว
อะไรวะโอ้
กล้าบ่
กินข้าวพึ่งแบะ
ไอเผ็ดหมักแล้วเลือดแปลงแบะมาเด้อเผ็ดเด้อ
ทุบในน้ำแข็งค่ะ มาเด้อมอนเด้อปิ้งแบะแม่ บ่อิ่มมากินน้ำกันน้อยก็กินสมน้อย
ตัดก่อนนี่
อืมอืม
รับละหาล้านบ่
อืม
เขาบอกเอาใบแสนให้เนาะ
มันนี้อยากเค็มเนาะ
เนาะเมื่อวานนี่แซ่บ
เออหาสิบพัน
มันอยากเค็มเว้ย เอามาเขา
เอาไป
พวกลำบากจังหน่อยหนึ่ง
คนหนักบ่เป็นมันหนักเงินกีบ ร้อยใบก็หาแสน
หน่อยใบหาแสน
ร้อยใบบ่แม่นได้ร้อยใบหาแสน
เห็นบ่
ร้อยใบนะอันหาล้านบ่
หาล้านอืม
หาล้านเออ
หาแสน
ร้อยใบหาล้าน จับละหาล้านอันนี้
ปังปังเงินถึกเลข เฮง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 เจมนเฮงได้เงินถึกเลข
มันมาอ้างดู
เงินถึกเลขของดิฉันวันนี้นะคะทุกคน
อืม
ไม่ยืมเด้อหมัดหนึ่ง
ยืมมาเด้อ
อ่ะ
ดอกร้อยละยี่เอา
โอ้
ไม่แต่ผู้ซื้อยืมบัตร
ดอกโหดได้ค่ะคอยแจ้งจับเจ้าเลยเลยยี่
เอาสันบอปล่อยดอกสบายยืมแล้วค่ะ
อืม
อื
เฮงเฮงปังปัง
ม
แซ่บ
เงินถือเลขของซีชั้นแปดเจ็ดเมื่อวานนะคะทุกคน
แก่ข้าวตัวพี่น้องเนาะ
ยืมมาเด้อยืมมาเด้อ
ป้าสวยกูเสียไปแลกเงินบาทได้บาทเนี่ย
อืม อืม
แลกเงินบาทเนี่ยก็ได้ประมาณจักหมื่นนะ
เลี้ยงอยู่บ่น้องมื้อนี่
ป้าเมื่อคืนนี่ก็เต็มที่แล้วได้เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
อืม
คืนคืนนี้เนี่ยค่ะ
คืนนี้อีกเหรอเบียร์ก็ยังเหลืออยู่ห้าหกขวด
กินแล้วแต่เอาไว้
ให้ยืมคนละแปะ
อิ่มแล้วก็ข้าวติ๊บข้าวเมียนลูก
โอ้ยอิ่มกระบอก
เอาให้ยืม
ตายละกู
เอาให้ยืม
คนจับบ่
ให้ยืมคนละตับนะ
อืม ยืมโทรศัพท์
แล้วก็เอาเมียน
ไม่เอาดอกอะให้ยืม
อิ่มแล้วก็เอาเมียนรายงานเห็นไปทางใดอิ่มก็รายงานใหญ่เลย
อืมอืมเป็นพยานเด้อพี่น้องเด้อ บ่เอาดอกเรา
หัวเราเท่าไรก่อนนี่กูลืมนับ
จะให้แม่ฮู้ว่าเจ้าอิ่ม
นั่นเด้
ห้าสิบ
ห้าล้าน
หาล้านหัวละหาล้านกีบหาล้านกีบก็
จ้า ห่อนอยู่บ่หาสิบหาสิบเงิน
ประมาณ หกพันมันบ่
ความสูงคน
หกพันบาทมันบ่หกหรือเจ็ด
เจ็ด
เออ เอายืมคนละเจ็ดพันเลยเอาเอาเฮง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 
อ้าวไม่บอก หาเปอร์เซ็นต์ เหมาะเลย
เฮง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 
แมลงเฮง
เหี่ยวเหี่ยวนำนำ
แมลงเฮงอีกแมลง
คนบ่เป็น
ตัวใดมือแรงเนี่ย
อ่าติดใจ ถึงน้ำกระเจ้าเธอหนึ่งละติดใจ
แรงบะ
โอ้ข่อยใส่หาพันกีบข่อยใส่
แค่น้ำเลย
เจ็ดเก้าศูนย์
เออสิคอยก็ได้อาบน้ำมือ
ศูนย์เจ็ดเก้าซื้อรถ เอามาเก็บคืน
เลยกับปู
ยังก็ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าศูนย์ซื้อก็ซื้อบอกแล้ว ราคาหกเก้าเก้าหก
อาจารย์นาน่ะเลขคุ้ยกับเข่ามือนี่อาจารย์คนละอาจารย์นะข่อยเบิ่งมือนี่
แม่นเล็กคุ้ยเข่าศูนย์เก้ามือนี่
มีเลขกันแม่งกระเบื้อ
ในตำราเข่าได้หกเก้าเก้าหก
แม่นแล้วถูกต้อง
เลขเห็นกับเข่า
แน่นอน
เลขป้ากับเข่า
อืม มันพอมันจังบ่อยากเค็มมันเค็ม
อืม
ก็เบิ่งมื้อนี้นะคะจังไม่ใช่ถืออาจารย์ได้
เค็มมันบ่ต้องคุยกับพี่
แต่มังนาวพอดีอยู่
เลขป้าเลขเข็มเลข
มันเขย่าให้ส่งตก
เอาบางทีมันก็แล่นไปตำเลยอนดอนปึ้งเลยมันนะ
โอเค
อ
จับเอาพอมีแหง
ื ม
เช้าให้จับซื่อๆเด้อ เข้าไปเลยได้ดิ
แล้วพอควันมา
แต่พอคนมา คนเอ้ยคนมาบัดนี้เอาสาธุอายุขึ้นหัวได้ไหม
ให้กินได้แบบนี้เด้อ
ขอได้พันบาท
อืม
ให้กินได้เงินแบบนี้เด้อ
ขอได้ไปพันบาท
แรกก็ให้ถืออีกเลยรัฐบาลละอ่อนลาวเลยสาธุ
ความที่ได้ก็ห้าหมื่นเนาะ
หวยพัฒนาสาธุ มาแรงเด้อหวยพัฒนากูสาธุสี่ร้อยล้านสี่ร้อยล้านเมื่อวานเสี่ยวเสี่ยวเลขรัฐบาลไทยเสี่ยวแค่สองโตสั้นจากโป๊ะเซ่เกือบถึงรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็เลขท้ายอันหน้าท้ายหลังมันก็ซิ้วทีละแต้มพลึกอะไรนะเลขเมื่อวานนี่รุ่นเลขเมื่อวานโคตรมันเลย อ่า แปดเจ็ดแปดเจ็ดปู้มาจนได้ เฮ้กันมาสั่นถึงเลขแปดเจ็ด
ออโต้กดให้พี่น้องอ้นก็เลยเอา
มื้อแรงมันจะเอาเจ็ดแปด
มันกดให้
เออมาแรงเจ็ดแปดเลยแม่เอ้ยยังไงก็เจ็ดแปดสาม
อ้าว คนมักเจ็ดแปด
กดให้หันเจ็ดแปด
โตไปยังน่าลูกสาวก่อน
โทรศัพท์ สามเจ็ดแปด
เบิ่งน้องดูลูก
โอ้ย
เอาเถอะ
โอ้ยว่าเป็นตาแซ่บแท้
เออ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 
มากินน้ำหน่อยเด้อ
เออได้เพิ่มห้างไงบ้าง
ที่เมื่อโทรศัพท์เงาสาวแน่ในห้องนะ
เออเออ
ได้อยู่บ่น้ำ
เออให้แม่ในหน้ามัน
ลูกเพิ่งร้ายบ่ลูกเพิ่งนะสิซื้อดอกบ่เอาละล่าดอก
ลูกเพิ่งอะไรบ้างนางมนต์สิซื้อน้ำเจ้าแน่
สิซื้อจังสักแสนหนึ่ง
อืม เดี๋ยวเราก็ออกไป
เก่งอันนี้เนาะพัวเราไปหาจนได้
เราก็จะออกกับตะมนออกไป
มันจะไปหาแต่มือหัวไปอันเบิ่งไพ่กันมาละ
อืม
อืม
มันเบิ่งแล้วมันก็บ่ได้บอกแล้ว
อืม
อืม เบิ่งซื่อ
ก็ได้เจ็ด
สบายดีเด้อจ้า คลิปนี้บ่ได้อ้างเด้อจ้า อยากโซ่ซื่อๆจ้า บ่เคยเห็นจับบ่เคยจับเงินลาวจ้า เงินเฮงเด้อจ้า เงินถึงเลขเจ็ดแปดจ้า
อืม
เฮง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 ขอบคุณ ขอบคุณเลขเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ เต็มเต็มค่ะ เต็มเต็มค่ะ เป็นไงคะ หมดนี่แล้วก็ถ้าไปแลกเงินบาทก็หลายหมื่นอยู่ค่ะทุกคน ครึ่งแสนค่ะ เนี่ยป้าเจ้าปังปังเด้อพี่น้องตรวจผักคือหยัง เห็ดแต่คนด่าคนมันมักมาส่อง เห็นมันเบิง
เจ้ามันก็จะวินหัวกินยากันยังเว้น
ก็วิ่งหัว ก็กินแบะแล้วบ้างเนาะ
เป็นวินหัวลายหูลายตา
หน้าบูดอยู่อีผู้ขายนะอ้นเนาะ
เออห้ามส้มตำมาผ่านนะ ขนาดเราพยายามแบบ
ยิ้มแล้วติ
ยิ้มครับลูกค้า ลูกค้ามายิ้มใส่
เขาก็ยังติเนาะ
อืม
อันซบตูนอยู่ ยังให้เอิงเอยถ่วงดังมันเลยยินนะ แม่ค้ายังหน้าบูดใช่ปะ
อืม มันก็ทบตูนซะ
อืมซบตูนใช่ปะ อย่างละหาสิบหาเด้อ
โอ้ย
ให้ขนาดว่ามน
เออ เดี๋ยวไห้เดี๋ยวห้อง เดี๋ยวก็เศร้า เศร้าเราก็ไปกอดไปเพื่อเฮา แล้วก็ไปเบิ่งการ์ตูนน้ำเฮาเมื่อยเบิ่งแล้วก็โยนถิ่มแล้วก็ให้เฮา
เลือดมาว่าอยู่แค่
อืมเลือดมันนี่เข้มนะอ้น ทิ้งบ้าง แม่จับอันมะเขือออกมาให้แน่
ไม่มีเลย จากมันตกลง
เศร้าใบนี่สิเป็นหนึ่งล้านแมันบอก บ่แม่เศร้าใบนี่หนึ่งล้านบ่แม่
เออ เอาไปหนึ่งละ
เค็มแห้งเลย
เขาเบิ่งแต่หาเงินจกนำให้หน่อย
อดมองมาให้ระเบ้าเงินเลขอันตัวมันเหลือเจ็ดแปดแสนนะ
เออไว้ทาฮักอยู่นะหันแหละ ถ่ายคลิปอยู่เลยจังเว้า เออ
เล่นมันกินน้ำมันเลยพ่อแม่เอาต้นน้ำเป๊ปซี่
บ่
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไปก่อน
บ่
ขอบคุณทุกคนเขามาหลับชมเด้อจ้า บ๊ายบาย